งั้นรอบสุดท้ายก็จะไม่โดดแล้วเราวิ่งนะ
อืม
โดด
โอเค
โดด
แล้วเราเราลันวิ่งวิ่งไปข้างหน้าจุ๊บแจนะ
ปิด ปิด
ปิด
ปิด ปิด ปิด ปิด
ไป
พี่แม่งเดินช้า
เดินเร็วแล้ว เอาใหม่ดิอ้อม อะไรจะโดดสองรอบขามาแตกอะไรอ่ะโอ๊ย
พี่รันไม่พร้อมเลยอ่ะพี่เลปะเนี่ย
อ่ะไปอ่ะดี
เนี่ย
ปังพี่รันโดดคนแรก
พี่รันไม่ต้องไปถือของกูกลางเลยพี่รัน
ติด
ปิด
เนี่ย
ปิด ปิด
ปิด
ปิด
ๆไปเลยนั่นแหละไปอีก
หมุนเข้าเข้าชิดเข้าชิดตัวชิดตัวออกหมุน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 
ไม่เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเอาใหม่
หมุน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 
โอ้
หมุนหมุน
อยู่อยู่
ฉีกออก
จิกเข้า
เข้า
ฉีก
จิกออก
ออก
หมุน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 
หมุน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  ฉีก
จิกเข้า
ฉีกออก
ออก
อ่ะหมุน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 
หมุนหมุนหมุน
ฉีกเข้า
เข้า
ฉีกออ
หมุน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 ด้วยไหม
ไม่หมุนหรอกพี่ไม่หมุนบอกเองไม่ใช่ว่าไม่หมุนน่ะ
โอเคโอเคไม่ไม่ไม่
เอาหมุนก็ได้เอา
จิกออกเอาไม่ออกอ่ะ
เอาออกแล้ว
ออกหมดแล้ว
ฉีกออก
เหมือนเล่นเกมเลยอ่ะ
หมุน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  หมุนพร้อมกับฉีกเข้า
เดี๋ยวเราต้องเดินสลับกันหนึ่งสองสาม
อ่ะโอเค
ไป
ตืดตืดตืดแล้วไปไหนอะปากอะ
ก็นี่ไงก็พี่ดำมันอยู่ตรงนี้ไอ้
มือเลี้ยวไปก่อนเลยอ่ะ
มันมันหมุนเหลี่ยมเหลี่ยมผิดอ่ะดื้อดื้อดื้อ
หยุดไหมนี่
ดื้อดื้อดื้อเอ้า
ไปติดต่อ
ไปอย่างต่อเนื่องดิไปอย่างต่อเนื่อง
ไม่ใช่นะพี่รันหนูหนูหมุนอยู่ เพลงมันแค่ไม่กี่วิเองนะเว้ย
ไปแล้วพอละ
เพลงมันสามสิบวินะเว้ย
พอละหมุนใส่ตัวมัน